สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เราออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเองไม่ได้นะคะ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามีนี่ค่ะถั่วงอกนะคะ 2คือเส้นเล็กนะคะ 3คือหมูที่เราหมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 4ก็คือ นี่ค่ะ ต้นหอมกับผักชีนะคะ 5ก็คือกระเทียม เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตั้งไฟนะคะ เราตั้งกระทะ และเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เพื่อเราจะเจียวกระเทียมเจียวนะคะ เราใส่กระเทียมไปเลยค่ะ อันนี้การเจียวกระเทียมเจียวเราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเราเห็นว่าเขาอะเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่าความร้อนของเขาจะทำให้กระเทียมเรา เหลืองขึ้นไปอีกนะคะ เห็นไหมคะกระเทียมเหลืองแล้ว เนี่ยเราปล่อยไปกระเทียมเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเก็บไว้ก่อนนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เราไม่มีน้ำซุป นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูไปมันก็คือกลายเป็นน้ำซุปแล้วค่ะ เรามาดูน้ำของเรานะคะ พอเราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เราที่รากผักชีอะค่ะ ใส่ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูเลยค่ะ เราจะมาใส่ซีอิ๊วค่ะ แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง ง่ายๆค่ะเรากินเองนะคะ นี่ค่ะ กระทะเดี๋ยวเราจะลวกเส้นนะคะเพราะว่าตอนแรกเราเจียวกระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเขาจะมีความมีน้ำมันติดกระทะอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เราเมื่อกี้เราใส่ รากผักชีแล้วก็ เนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอลวกเส้นอย่างเดียวค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเส้น คน ปิดไฟค่ะเอาเส้นขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นเรียบร้อยแล้ว พอน้ำแกงเดือดแล้วนะคะปิดไฟค่ะ เทเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว พอเราเทน้ำซุปแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ นี่ เสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย นี่เราลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นไง โอ้ อร่อยหวานค่ะ แต่เราจะปรุงให้มันแซ่บๆในรสชาติสไตล์แป้นนะคะ 1 น้ำปลาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้องใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ น้ำส้ม ช้อนหนึ่งค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ พริก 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 เยอะไป <laughs> โอเค แต่เยอะไปเลยอ่ะ เทพวดเลย เดี๋ยวเราไปคนแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะ ปรุงรสปรุงแซ่บๆเลย ไม่ต้องไปเสียอีก40 บาท นี่ ปรุงแซ่บเลยอ่ะ ชิมค่ะ หมูเราหมักอยู่แล้ว นิ่มอยู่แล้วค่ะ นี่อันนี้เราให้ดูหมูค่ะ หมูเด้งๆเลยนะคะ หอมกระเทียมเจียว กับหอมต้นหอม ที่เราใส่ไปอ่ะ โอเคเลยนะ เพราะเราทำกระเทียมเจียวใหม่ๆ มันหอมอยู่แล้วค่ะ นี่หมู ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้านนะคะ ง่ายๆ มีเส้น มีถั่วงอกหรือว่ามีผักอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีหมู เท่านี้ก็สามารถที่จะทำก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้านได้แล้วค่ะ ยามที่ฝนตกอย่างนี้นะคะ เราก็ยังได้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ มากินกันเลยค่ะ ใครถูกใจ ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ กดง่ายๆสไตล์แป้นด้วยนะคะ กดถูกใจนะคะกดนิ้วโป้งค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งให้แป้นด้วยนะคะ คราวหลังมีอะไรง่ายๆอีกที่แป้นทำกินที่บ้านเนี่ยอะไรค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ วันนี้ บายขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ บายค่ะ